สวัสดีค่ะ แวะตลาดอีกแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ด้านในว่ามีอะไรมั่งนะคะเนาะ บาท
มะนาวก็งามแต่ว่าฮะ
มะนาวก็10 บาทนะน้อย มะนาวนี่น้ำนักเนอะ มันเป็นแป้นที่พิษนะ
จ้ะโอ้เนี่ยแป้ง
ไม่ที่โกงก็ถุง50
มีกี่ตัวนี่แม่
โอ้มีเป็น40ตัวมันย้ายไซส์แล้ว ย้ายไซส์ก็นับใส่มีเป็น40ตัวปุ๊บ
ตำน้ำพริกหน่อยยำ
มันตัวน้อยหน่อยบ่ได้ยายก็ใช้ใส่
อืม
เอาก็เอาตำน้ำพริกโอโยคั่ว
มาจัก
นี่หน่อไม้เนาะ
ก็ได้ หน่อก็20 บาท
กินหน่อไม้
ต้ม ต้มก็20 บาทเด้อ
ของบ้านบ้าน แวะตลาดอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ นะคะ เนี่ย ตลาดนี้ก็เห็ดอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ เห็ดคน โอ้ โอ้ อันนี้100 บาท เห็ดคนเห็ดไทยนะจ๊ะนะ มันปิ๊กมาออกแหมเนาะแม่เนาะเห็ดเนาะ เห็ดเนี่ย แต่ก่อนมันออก
ปีมาออกมาเห็นมั้ย
เจ้า เอาละ นะคะ อาหาร มาทางเหนือ ละละละ ละละ ผัก อันนี้คือผักกูด นะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะเนาะ นี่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  นี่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  เป็นสีมันนะคะเนาะ เนาะ มาใหม่ๆ ไอเราไปหาไม่ได้เราก็มาถ่ายตรงตลาด
ไปนี่ตุ้ย
นี่นี่โอ้พอละไปตั้งแต่กี่โมงนะคะเนี่ย
6 โมงเจ้า
โอ้โหพอละ แล้วก็เอามาขายกันเนาะคะเนาะ
เหมาะขนาด เจ้า
<laughs> ไปส่องเอาเหรอคะ <laughs> เอาอย่างก็เอาหม้อแบตหม้อแบต
เอาแก๊ส ติดหน้าผาก
<laughs> พอละ แล้วมีหอยจุ๊บด้วยนะหอยขมหอยขมเนี่ย
กิน
เฮ็ดหน้า
จัก
อันนี้เอาไปแกะเอาไปนึ่ง
กด
ไปแกงไปนึ่งก็ได้เจ้า
กินกับอันนั้นนะมีนึ่งกับน้ำพริกอันนั้น
มันเป็นเฮ็ดแดงหน้าแป้ง
น้ำพริกค่ะ น้ำพริก
เฮ็ดแดงหน้าหม้อยหน้าแป้งตัวเอง
โอ้พอละมันปีกมาออกแหมเนาะ
เจ้า
โอ
เฮ็ดอันนี้มันจะออกหน้าหนาวเจ้า
้ อ๋อเหรอ
เจ้า
มันต้องคนชิ้น
ใกล้เข้าหน้าหนาว
นะอยากให้ไปเก็บไปป่นแบบเฮาบ่ฮู้ปลา
<laughs> ปากกว้าง
<laughs> พอละ
โหมันเป็นหอยจุ๊บ หอยจุ๊บ
หอยจูบหอยจูบพอละ พอละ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 
กับน้ำพริกเห็ดลมมันถูก
โอ้ เห็ด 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 โอ้ ถั่วพูงามแต่งามว่ะ พอละ นี่ผักกูด เปิ้นจะเก็บกั๋นจะอี้เนาะ ทางเหนือเนาะจ้ะเนาะ เปิ้นจะเก็บกั๋นจะอี้มาขาย
มัดเล่นนี่มัด 10 บาท
น่ะ พอละ พอละ
เอากะ 20 บาท
แปะ แปะสองกาดแล้วเจ้า
ที่ก็ได้กะเฮ็ดให้ขึ้นรถ
กินตาหวานนะกะเนี่ย กินตาหวานนะ ตะลิมปิ้ง ตะลิมปิ้ง พอละ โอ้ เห็ด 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 ตลาดเห็ด ตลาดเห็ด